สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bank สาย Chill กันอีกครั้งหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กันที่ สีลมนะฮะหรือว่าศาลาแดงนั่นเองนะครับ โดยในตอนนี้เนี่ย ผมก็มาอยู่ในด้านหน้าตึก Thaniya นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยที่ Thaniya เนี่ยนะครับก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นงานนะครับ ในชื่อว่า Thaniya Japan Day นะครับ โดยในนี้งานนี้ก็จะมีการนำเอาพวกของกินต่างๆนะครับ จากญี่ปุ่นมาจำหน่ายอยู่ในจุดนี้นะครับด้านข้างตึก Thaniya นั่นเองนะครับ ตรงนี้เลยนะ การเดินทางมานะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมา Thaniya เลยนะครับ ผมก็ถ้าเป็น bts นะ ถ้าเป็น bts เนี่ยนะครับ นั่งมาลงสถานีศาลาแดงนะครับ ออกประตูที่หนึ่งนะ มาเลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็น Mrt นะ Mrt ก็ลงสถานีสีลมนะครับ ออกประตูที่สองนะครับ เดินมา ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการเดินทางไงเดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นรูปไว้ให้นะครับ ว่าการเดินทางจาก จุดรถไฟฟ้านะครับ Mrt หรือว่า bts เนี่ยมายังไงผมก็จะขึ้นรูปไว้ให้นะ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เป็นวันแรกของตรงงานนี้นะครับ ก็คือเป็นวันที่สาม พฤศจิกายนนะครับ งานนี้มีตั้งแต่ สิบโมงนะครับ ถึงเที่ยงคืนนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับ เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะไปกัน นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่จะเป็นของกินสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ผมบอกเลยว่านะ อ่า เราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็ มากินที่เลยนะครับ บินมาถึงที่ไทยแล้วนะ นะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ย คนขายเป็นคนไทยหรือว่าคนญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวพาทุกคนดูก่อนนะครับว่ามีอะไรนะแล้วเดี๋ยวผมก็ถ้าเจออะไรถูกใจก็ ค่อยแวะซื้อกินนะฮะ พื้นที่งานตรงทางเดินตรงกลางนี่ก็อาจจะอาจจะแคบนิดนึงนะ หรือว่าเป็นเพราะว่าคนเดินเยอะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เป็นไอศกรีมของฮอกไกโดนะ นี่นะ ฮอกไกโดนะครับ เดี๋ยวอีกฝั่งเดี๋ยวก็ให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือให้ดูฝั่งซ้ายก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นแนวนั่งกินนะครับ เป็นของเคนจิแลบนะ นี่นะ อันนี้ก็ นี่ขนาดแค่วันแรกนะ ก็คือมีคนมากินก็ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะ เป็นออกแนวแบบว่า ญี่ปุ่นจ๋าๆเลยนะครับ เพราะว่ามีการตกแต่งพวกโฟม ด้วยนะ เนี่ยฝั่งขวานี่ก็จะเป็นจุดนั่งกินนะครับ อันนี้ก็เป็นของอาบูริ อิซาคายามะซาคุนะ เป็นแบบแนวนั่งนะกินนะครับ นี่นะ มีหลายอย่างเลยนะครับ พวกนี้นะ ที่เป็นแนวใจนั่งกินนะ โหหุ่นนั่นมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นข้าวหน้าปลาดิบนะครับ เป็นของซาเกโนะมิสึนะครับ นี่นะ ราคาก็จะอยู่ที่แล้วแต่หน้านะครับไม่เหมือนกันนะ ขวาเป็นก็เป็นที่นั่งนะครับแล้วก็ ไม่มีแล้วนะ ของกินมีแค่ตรงนั้นนะแล้วเดี๋ยว ผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับข้างหน้านี้จะเป็นพวกเป็นเวทีนะเวทีจัดงานนะครับ นี่นะของกินมีแค่จุดจุดเมื่อกี้นะแค่นั้นเองนะ ส่วนจุดอื่นๆนี้ก็จะเป็นพวก แนวแบบว่า ตึกของ Thaniya นะครับ นี่นะ มันน่าจะมีมีแค่ตรงนั้นเองนะอันนี้ก็เป็นแค่ในเฉยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึงกันดีกว่าว่าตรงนู้นมันมีอะไรบ้างนะครับ ไปไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะ อ๋อ นี่ก็เป็นแนวธีมญี่ปุ่นนะครับเอาไว้ให้แบบว่าพอหายคิดถึงกันนิดหน่อยๆนะสำหรับคนที่แบบว่ามีเวลาเวลาว่างไปญี่ปุ่นนะก็ มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ กับที่ด้านข้างตึกของ Thaniya นะฮะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ยเป็นทุเรียนนะพวกดอกไม้นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นแนวสมุนไพรนะครับเมื่อกี้นี้นะเป็นสมุนไพร จ๋าๆเลยนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรขายเป็นโอเด้งนะแต่เหมือนยัง ไม่ได้ตั้งขายครับร้านนี้น่าจะลงพรุ่งนี้นะเป็นโอเด้งกับยากิโซบะนะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นมิรุกินะ นี่นะ ผมไม่แน่ใจว่าอันนั้นขายอะไร เป็นมิลค์เชคก็จะเป็นนมปั่นนะ แล้วก็อันนี้อันนี้จะเป็น อะไรเอ่ย เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชหมูนะ นี่นะ เป็นแซนด์วิชหมูนะครับร้านเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าขายอะไรนะเพราะว่าเข้าไปไม่ได้คนมุงกันเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ เป็นอะไรอ่ะของหวานนะ ผมไม่แน่ใจว่าร้านนี้คือเขายังไม่ได้ขายหรือว่าขายหมดแล้วนะครับ นี่นะ นี่เลยนะ อันนี้ก็เป็นเคอรี่ปังนะครับ อ๋ออันนี้มันเป็นของที่อยู่ในตึกในตึก Thaniya นี่ นี่นะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น ยากิโมยะนะครับ เป็นหอยนางรม oyster นะ หอยนางรมอบนะครับก็มีเป็นมัน อันนี้เป็นมันม่วงอบตัวนี้นะ ราคาก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับจะเห็นไหมเอ่ย นี่นะฮะ นี่นะ รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับคือผมบอกเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่า จะไป ยาวหรือว่ามีพื้นที่ที่จัดเยอะกว่านี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ถ้าไงใคร จะมายังไงครับก็สามารถมาเที่ยวที่กันได้นะเพราะว่านอกจากว่าจะมาเที่ยวที่จุดของตึกนี้แล้วเนี่ยนะก็มีที่อื่นที่เที่ยวอีกอีกด้วยนะ ก็อ่านไหนๆก็ไหนละในในเมื่อผมมาแล้วนะครับผมก็จะพาทุกคนไป ชมส่วนต่างๆของ ตึก Thaniya กันสักหน่อยนะว่าตึก รอบ Thaniya เนี่ยเป็นไงบ้างนะไปรับรู้กันดีกว่านะครับ เพราะว่าอันเนี้ยผม survey มาบ้างแล้วล่ะ ว่าที่นี่เนี่ยมันจะออกแนวแบบเหมือนกึ่งกึ่งแบบว่าญี่ปุ่นหน่อยๆนะ ไม่หน่อยเอาจริงไม่หน่อยคือ เป็นญี่ปุ่นเลยอะให้เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย ถ้าตรงไหนป้าใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน ในตึก Thaniya ก็มีดองดองกี้ด้วยนะครับ เพลงที่ถ้าเกิดใครเข้าไปก็หลอนหูกันเป็นตามกันนะเพลงอยู่เพลงเดียวอะ ของดองกี้นะที่ อยู่ในตึก Thaniya นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นก็ถือว่า ข้างนั่นนะ โอ้อันอะไรเอ่ย สาวๆนั่งอยู่เต็มเลยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าอันนั้นคืออะไรนะ นี่นะฮะ Thaniya Japan Day นะครับมาในรูปแบบของ street food นะครับ หรือยาตะ ยาไตมูระฮะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว ที่นี่เนี่ยตรงจุดเวทีเนี่ยจะมีการแสดงด้วยนะครับในทุกวันนะตั้งแต่วันที่สาม สี่และห้านะครับวันสุดท้ายก็คือวันที่ห้านะ ของ เดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะฮะ ดูดิอ่ะแล้วเนี่ย ตอนนี้เรายังอยู่ใน Thaniya นะสีลมนะ แล้วดูนี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศ ของจุดนี้นะหลายคนอาจจะไม่เคยมาเหมือนผมนะครับเนี่ยดูดิ นี่นะ ตรงนี้เนี่ย คือมองผ่านๆอ่ะมันให้ feel แบบเหมือนอยู่ญี่ปุ่น เอาแค่ดูผ่านๆนะมันให้ feel คล้ายอยู่นะเพราะว่าพวก สายญี่ปุ่นอ่ะมันก็มีหลายจุดอยู่นะ เนี่ย feel มันได้เอางี้ดีกว่า แล้วตรงนู้นผมรู้ว่ามีอะไรนะ สัญลักษณ์ อันนั้นนะผมรู้ว่านั้นมีอะไรนะ มาดูเนี่ย ให้ feel แบบญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าจุดอื่นมันไปไหนอะไรไงบ้างอ่ะ เดี๋ยวว่าแล้วเดี๋ยวเราเดินเล่นดูสักหน่อยดีกว่านะไหนก็ไหนเราแวะมาที่แล้ว นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อ่ะ มาต่อกันนะ เนี่ยครับดูก็ดูเห็นไหม ทำเป็นแนวธีมญี่ปุ่นนะเห็นไหม เนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่เขาบอกมานั่งนั่งอยู่เนี่ยคืออะไรเห็นไหม ผมไม่รู้ว่าไอ้นี่คืออะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าจะมีแนวญี่ปุ่นน่ะเป็นของกินน่ะของกินพวกอะไรพวกเนี้ยมันมีนะ มันมีนะครับแล้วก็มีเป็น เป็นอ่า เขาเรียกว่ากัญชาเออใช่กัญชานะ ก็มีอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยเดี๋ยวพวกนี้เนี่ยมันคืออะไร ใครรู้หรือว่าใครเคยมานี่คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าที่นี่คือที่ไหนนะเออไม่ใช่ดิ คอมเมนต์บอกได้นะครับว่า พวกเนี้ยมันคืออะไรนะ แต่มันมีเขาเรียกว่ามีหลายจุดอยู่อะ เนี่ยแต่นี่คือเป็นโซนของ Thaniya นะ เนี่ยใช่ไงเห็นปะทางขวาเมื่อกี้เนี่ย ทางซ้ายนี่เห็นปะ คือผมจะรู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรบาร์เหรอ หรืออะไรมีร้านขายยาด้วย เนี่ย นี่นะ อันนี้น่าจะเป็น ร้านอาหารแน่ๆนะครับการตกแต่งแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะ นี่นะ ฝั่งซ้ายนี่ก็ อันนี้ ก็ นั่นนะ รถติดพอสมควรเลยฮะวันนี้วันนี้วันศุกร์นะครับ รถก็ถือว่าติดนะ อันนี้อะไรเนี่ย ออกเป็นราเมง เออบานไทย สปายแมสเซจ นี่นะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับ ซอย Thaniya นะอยู่ในซอย Thaniya ข้างตึก Thaniya นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรละนะฮะ โอเค บรรยากาศของที่ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับที่นี่นะถ้าใครจะมา เที่ยวนะครับหรือว่ามากินอาหารมาอะไรก็สามารถมาที่ได้นะ กับที่ Thaniya แห่งนี้นะครับ โอเค ยังไงผมไปก่อนนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้พลาดคลิปใหม่กันได้ด้วยเองนะฮะถ้าใครสงสัยอะไรไงก็มาคุยกันนะครับแล้วก็รวมถึงมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า ภาษาที่อยู่ตรงหน้าหน้าแต่ละตึกอ่ะมันคืออะไรนะฮะวันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับผม ยังไงก็คอมเมนต์บอกผมทีที่เป็นความรู้นิดนึงนะครับ เป็นยังไงคลิปที่ผมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ